สวัสดีครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตย ผมจะพาไปไหว้พระกันที่วัดชนะสงครามนะครับ ผมเดินผ่านถนนข้าวสารถึงวัด ใช้เวลาประมาณ 10 นาที ระยะทางในการเดินก็ประมาณ 850 เมตรครับ ประตูทางเข้าวัดชนะสงครามนะครับ สิ่งแรกที่จะพบนะครับ เมื่อเดินเข้าสู่วัดก็คือ รูปเคารพของสมเด็จกรมพระราชวังบวรมหาสุรสีหนาถพระอุโบสถวัดชนะสงคราม ผมจะพาชมรอบๆพระอุโบสถก่อนนะครับ ด้านหลังของพระอุโบสถ พระบรมธาตุเจดีย์ของวัดชนะสงคราม ศาลแม่พระธรณี รูปเคารพสมเด็จกรมพระราชวังบวรมหาสุรสีหนาถเข้าสู่ภายในพระอุโบสถวัดชนะสงครามนะครับ พระประธานในพระอุโบสถ พระประธานมีชื่อว่าพระพุทธนรสีห์ตรีโลกเชษฐ์ระเบียงฝั่งซ้ายภายในพระอุโบสถ จิตรกรรมฝาผนังโดยรอบของพระอุโบสถ ระเบียงฝั่งขวาของพระอุโบสถ วันนี้ผมจะไปทานอาหารกลางวันที่บางลำพู ผมรับประทานเย็นตาโฟกับ ปอเปี๊ยะสด ขากลับผมเดินผ่านถนนข้าวสาร ซึ่งตอนนี้เงียบมากเลยนะครับ คราวหน้าจะไปเที่ยวที่ไหนฝากติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ